สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผมพี่ยุทธพากินพี่น้อง มามื้อนี้ได้ซอยจุแซ่บๆนำผมเด้อครับพี่น้อง ภาพมันย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง มือกล้องก็บ่บอกว่ามันย้อนแสงครับผมมาคำแรกแห้งหมานครับพี่น้อง จุตับครับเนื้อครับพี่น้องแซ่บๆกับผมครับ ต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง ซอยจุครับผม แซ่บขนาดครับพี่น้องเอ้ยคำแรกก็ได้ เนื้อสดๆเลยครับผมเบิ่งอื้อหือแจ่วเพียข้นๆครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ เมนูนี้ เสียงรถดังรบกวนคือเก่าแล้วครับพี่น้องอื้อตับครับพี่น้องตับ คนๆครับ อื้อหืออ้ำสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำผมเด้อครับพี่น้อง กินง่ายๆเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ย ได้หม้อมาแล้วครับมาได้ลวก เดี๋ยวจะเอาลวกพร้อมครับพี่น้อง พูดนะเสียงรถก็ได้พี่น้องเอ้ย เนื้อก็บ่ค่อยหยาบปานใดแล้วครับพี่น้อง อืม คำไหนก็แซ่บคำนั้นครับพี่น้อง ครับ ตับก่อนครับ ตับก่อนครับ ตับมันยำง่ายครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ อืมสดๆเลยครับ ตับก็ได้พี่น้องเอ้ย จิ้มลงไปครับ จิ้มลงไปครับ อืม ครับครับ ยำมุยๆครับครับพี่น้อง จับขึ้นมาครับ จิ้ม ข้าวเหนียวบ่มีนะครับพี่น้องมื้อนี้ เสียดายขาดข้าวเหนียวครับพี่น้อง กินในดอกเลยครับผม จัดเพียวๆเลยครับมื้อนี้ข้าวเหนียวบ่ต้องครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยำยากแน่จักหน่อยครับเนื้อ เนื้อมัน สดดีอยู่ครับพี่น้อง อืมขอบคุณครับ อยู่ติดถนนครับพี่น้อง กล้องก็บ่ได้ใช้ขาตั้งครับพี่น้องใช้คนจับนี่นะครับมื้อนี้ อืมเอามื้อนี้พันไว้ให้ครับ อันนี้พันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่ะคำนี้ อืมนัวนัวนัวว่าซั่นพี่น้องนัวครับโอ้ยเสียงรถก็ได้พี่น้องเอ้ย หนีไปไสก็หนีบ่พ้นครับเสียงรถอยู่ชลบุรีพี่น้องเอ้ย บ่คือบรรยากาศอยู่บ้านเรานะครับ เสียงมิด มีแต่เสียงนกเสียงหยัง อันนี้ละติงไปไสก็มีแต่เสียงรถนี่แหมพี่น้อง ใช้เวลายำโดนแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เอากลืนลึดเลยครับ โอ้โห บ่ยำมันละกลืนเลยว่าซั่นเอาลองลวกบ้างพี่น้องครับ ลองสูตรลวกบ้างน้ำเดือดแล้วครับผม บ่ต้องลวกโดนนะครับพี่น้อง คันเราลวกโดนมันสิหยาบครับ ลวกพอส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาเลยพี่น้อง คันเราแช่โดนนี่ว้ายหยาบคักพี่น้องเอ้ย ว่ามันยำหนังสติ๊กพู้นแหล้วครับผม ลองเบิ่งครับหยาบหรือบ่หยาบครับพี่น้อง อืมสูตรลวก ตอดเงางอกๆแซ่บคือเก่าแล้วครับว่าซั่น อืม ผักตามลงไปครับ พี่น้องกลับบ้านฮอดบ้านฮอดช่องแล้วก็คือสิม่วนหลายเนาะพี่น้องปีใหม่เนี่ย เอาจุ่มตับครับบัดนี้รอบเนี่ย ตับครับตับรอบนี้ โอ้โหไอขึ้นหวนๆพี่น้องนะอ้ำโอ้โห มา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 พี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ตับหวานๆครับพี่น้องสดๆครับผม จุ่มลงไปครับไม่ต้องจุ่มโดนครับพี่น้องเอาเสียแล้วครับพี่น้องเอ้ย หาเอาเจอแล้วครับ จิ้มน้ำจิ้มลงไปครับพี่น้อง อืมหวานครับพี่น้อง ไม่ต้องจุ่มโดน ยอมรับว่าหวานนี่นะครับพี่น้องเอากินทั้งดิบทั้งสุกบัดทีนี้พี่น้อง มามากินลวกแล้วก็ จุสดๆครับบัดเนี้ย อืม ใส่มือก็ได้ดอกพี่ครูบาใส่ตะเกียบได้ บ่ได้บ่ได้ว่าซั่นพี่น้องมันร้อนมันร้อนครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องตับครับตับ ลวกดีกว่าครับพี่น้อง ลวกข้าวเดียวครับจุ่มลงไปอย่าจุ่มโดนเด้อพี่น้อง นี่ครับตับหวานครับ นี่ครับตับหวานครับพี่น้อง อืม ตามด้วยไปครับผักซีหอมครับพี่น้องอืม ต่อต่อพี่น้องจุ่มลงไปครับ เด้งๆนะครับพี่น้อง จิ้มลงไปครับ หวานครับพี่น้องเนี่ย ตามด้วยสีหอมครับ ปั้นลงไปครับพี่น้อง พี่น้องฮอดบ้านแล้วก็กินครบทุกเมนูไปเนาะ ซอยจุ ต้มไก่ ต้มเป็ด ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบปลาไปสันครับผม ปลาเผา ปลาคอตัวใหญ่ๆเผาบางเด้เนาะครับพี่น้อง อืม ทางนี้บ่ได้กลับก็แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ เอาจุข้างครับ สลับกันไปครับ จุสุกจุดิบครับพี่น้อง แซ่บทั้งสองอย่างครับผม คุณนะ น้ำเดือดปุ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 ดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ผ่านอยู่ครับพี่น้อง พุ่น ลวกลวกลวกคลีคนคนคนครับ คนไม่ต้องคนหลายครับพี่น้อง ขึ้นมาเลยครับ จุ่มลงไปครับพี่น้อง หวานครับครับพี่น้องเนื้อ เสียงรถอาจจะดังรบกวนนะเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ จุ่มลงไปเลยครับพี่น้อง หนึ่งสองสาม ขึ้นครับ นี่ครับผม อืม หวาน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  อืม อืม ฝูงบินตามกันเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง ได้กินเนื้อสดครับ ลวกก่อนครับพี่น้อง หนึ่ง สอง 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 แล้วก็ บ่ซ้ำดอกเที่ยว โอ้ย พอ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 มันที่สุกโพด เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง จุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มลงไปครับพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็เฮ็ดจังไดต่อครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเนาะท่านพี่น้อง อื้อหือ แซ่บคือเก่าครับ ขอโทษขออภัยกับที่มันย้อนแสงครับพี่น้องมื้อนี้ คนถ่ายตากล้องกับบ่เบิ่งนะครับพี่น้อง ว่ามันย้อนแสงครับผม แต่ก็แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอียงหลายครับผม กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ไปแบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ หานิ้วหยุมลงไปครับพี่น้อง หานิ้วหยุมลงไปแล้วก็ซดครับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายครับพี่น้อง อ่ะ ตอนต่อไปครับพี่น้อง ตอนน้อยๆแน่ว่าซั่น ลองเบิ่งตอนน้อยๆพี่น้องบัดนี้ เอายำง่ายๆก่อนครับ ละลายในปากครับพี่น้องตอนนี้ ชิ้นต่อไปครับพี่น้อง คนคนคนครับ พอแล้ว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  บอกว่าพอแล้วเอาขึ้นมาได้แล้ว เอาขึ้นมานะครับ จิ้มน้ำจิ้มลงไปอีกเครื่องเดิมครับ อืม หวานจ้วยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เสียงอยู่ติดถนนพี่น้อง ก็เลยต้องมาได้มาพากย์ทีหลังครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้อรรถรสปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะครับพี่น้อง รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันครับพี่น้องเอ้ย พุ่น แล่นก็แล่นไปพี่น้อง เฮามาแซ่บคือเก่าแล้วครับ จุ่มแล้วจุ่มแล้ว เอาคนใส่น้ำจิ้มอีกครับพี่น้อง คำนี้ก็คือที่แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บครับ ตอดเงาดอกๆแล้ว รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม นะครับ เริ่มอยู่แล้วครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับ ของเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับพี่น้องที่กดติดตามให้ผมขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้อง เฮ็ดโตมีค่าจังใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมีแล้วก็ให้มีหลายกว่าเก่าเด้อครับพี่น้อง ปีหน้าหลายขึ้นกว่าเก่าครับ ผู้ใดบ่ทันได้มีให้ฟ้าวมีเด้อปีหน้าครับพี่น้อง สู่การสู่งานก็สู้ๆครับพี่น้อง สักมื้อหนึ่งมันจึงเป็นของเราครับ ความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าครับ เอาพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม